มาก่อนรักตั้งใจแค่มองตา อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินแค่อยากเข้ามาก่อนอยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love เธอจะคิดเดียวหลบสายตา Show me how to love, how to love, how to love. Show me how to love, how to love. Show me how to love, how to love, how to love. Show me how to love, how to love.
Show me how to do it, how to love, how to love. I'ma teach you how to love, go with the flow like me. 누가 뭘 가르쳐 네 앞에서 아닌 척해봤자 서로 재미없지. You see please boy don't look away. 우리 보지 마 서로 집중해. 이젠 뛰고 다 최선을 다해. 거짓말은 성경을 하기.
เด็กและก็คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็เป็นโปรแกรม Dance from Home กันไปก่อนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนแข็งแรงนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจัดคลาสสอนเต้นออนไลน์กันดีกว่า จะได้มีอะไรให้น้องๆทำแล้วก็ไม่เบื่อด้วยนะคะ วันนี้ครูเบลก็เลยอยากจะสอนเพลง How to Love ของน้องเอลลี่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยในแอป TikTok น้องๆ บางท่านก็มี Account แล้วก็เล่นเต้นในนั้นกันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาลองให้ทุกคนเนี่ยมา challenge แล้วก็เต้นไปด้วยกันทำคลิปมาส่งครูเบลด้วยนะ แล้วก็ลงสื่อโซเชียลไปแบบว่าท้าเพื่อนๆเต้นต่อกันได้นะคะวันนี้เราก็จะมาสอนท่าในเพลง How to Love ของน้องเอลลี่กันนะคะ โอเค เดี๋ยวครูเบลจะสอนหันเข้ากระจกจะได้ ไม่งงนะคะว่าท่ามันขยับทางไหนนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีคลิปที่เป็น mirror ก็คือเป็นแบบดูแบบกระจกให้น้องๆไปฝึกด้วยค่ะ โอเคอ่ะเราก็จะเริ่มจากตรงท่อนอยากจะรักกันหรือเปล่านะคะ เราจะกระโดดไปทางซ้ายโดยที่วนมือเหมือนขับรถนะคะ กระโดดอัพยกขาขวานะ อยากจะรักคำว่ารักนะคะ กันเหมือนทำมือเหมือนตัว L ชี้ลงอย่างนี้นะคะ กันหรือ เปล่าคือเป็นพาสไหล่ซ้ายไหล่ขวาแล้วก็ก้าวขาซ้ายออกดึงลงมาเปล่านะคะ ไปอีกข้างหนึ่งคำว่า show let me show you นะคะ คราวนี้ how to love เป็นที่ศีรษะ how to แล้วก้าวขาขวา love นะคะ ทีหนึ่งลองเร็วขึ้น 5 6 7 8 อยากจะรักกันหรือเปล่า let me show you how to love ทีนี้พอ how to love แตะอกที่ 8 นะคะ love 8 แล้วเข้า ไม่ต้องเขินนะ เป็นขวาซ้าย แล้วไว้ที่ปากนะคะ ไม่ต้องเขิน เวฟตรงคำว่าขยับนะคะ ไม่ต้องเขินข ขยับนะคะ พอขยับปุ๊บ 5 ส้นเท้าขวามาที่ 6 นะคะโทษ 5 3 4 เวฟฝั่งนี้ด้วย 5 6 นะคะ แล้วค่อยเป็นซ้ายส้นปลายส้น 7 และ 8 อ่ะ อีกทีนึงนะ ช้าๆ อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love 8 ไม่ต้องเขิน ขยับเข้ามานะคะ 6 นะ ไปที่ 7 และ 8 อีกรอบหนึ่งอยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love นะคะ อันนี้คำว่าเสี้ยวหลบ สายตานะ เป็นเหมือนส่งจูบ ปัดศีรษะกระโดดปึ้งนะคะ โอเค ต่อไปเป็นท่อนฮุกนะคะ Show me how to love นะคะ ท่อนนี้อ่ะ ลองมาดูกัน เราเข้าตรงนี้ค่ะ Show me how นะคะ Show me คือเหมือนกวักมือนะคะ ขาเป็นเอามือก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมือกับขารวมกันแล้วอาจจะงง เอามือก่อน Show me how to love นะคะ love มาแตะที่ปาก how to love สองรอบ แล้วมันจะเป็นขานะคะ how to อันนี้เรามือก่อน how to love 8 8 คือแตะมือไปข้างหลังนะคะ แตะนะอ่ะทีนี้ขามันคือ 1 และ 2 และ 3 และ 4 เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ 5 and 6 7 และ 8 นะคะอ่ะทีนี้พร้อมมือก็คือ show me นะคะ show me how ปัดคำว่า how to love แตะที่ปาก how to love ต่อที่ข้างซ้าย how to love how to love 8 ตรงนี้อ่ะ8แตะเก็บขาซ้ายชิดเข้ามา show ยกสะโพกซ้ายขึ้น show me อ่ะเอามือก่อนนะ มือคือ show me how to love นะคะ show me how เป็นตัว L สลับขึ้นลง ขวาขึ้นซ้ายลง how to love how to love นะคะอ่ะสะโพกมันคือขึ้นซ้าย show me นะคะ how to how ก็สะโพกซ้าย to ลงมาขวา แล้วก็ love อีกทีนะคะ แล้วยกซ้ายสะโพกซ้าย how to love จังหวะที่ 7 และ 8 เป็นสลับนี้and 7 and 8 จับที่สะโพกนะคะทีนี้รวมกันตั้งแต่แรกนะคะตรงตั้งแต่ท่อนฮุกท่อน how to love เป็น Show me how to love, how to love, how to love 8 Show me how to love, how to love and 7 and 8 อีกรอบหนึ่ง Show me how to love, how to love, how to love 8 สะโพกซ้ายขึ้น Show me how to คำว่า love สะโพกกลับมาขวา how to love and 7 and 8 โอเค ไปลองพร้อมเพลงกัน
เธอจะให้เข้ามาต้องขอ และจะให้เธอก็จะมาพอแค่จะทำให้เขารู้สึกมีความหมายพอรักและเข้าใจแค่มองตา อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินแค่อยากเข้ามาก่อน อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ถ้าจะคิดก็ลองสายตา Show me how to love, how to love, how to love. Show me how to love, how to love. Show me how to love, how to love, how to love. Show me how to love, how to love.
Show me how to do it.